สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมแมวใหญ่นะครับ หากว่าเรามีข้อมูลแบบนี้นะ ต้องการเรียงสลับจากแนวตั้งเป็นแนวนอน แล้วก็เอาแนวนอนไปเป็นแนวตั้งนะครับ เราทำแบบนี้ได้นะ ครอบข้อมูลตรงนี้นะครับนำมาวางที่ใด ๆ ตรงนี้นะ คลิกขวาเลือก Paste Special นะครับ เลือกตรงนี้ Transpose นะครับ โอเค มันก็จะสลับแกนให้นะ จากข้อมูลแนวตั้งไปเป็นแนวนอน จากแนวนอนไปเป็นแนวตั้งนั่นเองนะ แต่ถ้าเราเขียนสูตรนะครับ เขียนฟังก์ชันก็ได้นะครับ เราใช้แบบนี้นะ INDEX นะครับ INDEX ของข้อมูลชุดนี้นะ กด F4 ล็อกไว้นะครับ ตรงนี้เราใช้คอลัมน์ไปช่วยนะ คอลัมน์ A1 นะแบบนี้นะ comma row A1 นะครับ วงเล็บปิดนะครับ กด enter แล้วก็ copy ไปทางขวานะครับ แล้วก็ลงข้างล่าง มันก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ส่วนเกินนะครับ หากเราไม่ต้องการให้ติดค่า error นะครับ ตรงนี้นะลบไปก่อนก็ได้นะ เราก็ใช้ IFERROR นะครับ ไปครอบไว้นะ บังคับให้เป็นค่าว่างไป บอกว่าถ้ามัน error ก็ให้เป็นค่าว่างไป จากนั้น copy ไปทางขวาแล้วก็ลงข้างล่างนะครับ เราก็ได้ผลลัพธ์เป็นแบบนี้นั่นเองนะ หรือถ้าเกิดมันมีจำนวนคอลัมน์เพิ่มขึ้นนะครับ เช่นตรงนี้เป็นเลข เป็นตัวเลขแล้วกันนะครับ เป็นแบบนี้นะ สมมุติว่ามีตัวเลขอย่างนี้เกิดขึ้นด้วยนะครับ เราต้องการทำแบบนี้ก็ไป index เพิ่มขึ้นนะ ก็คือตรงนี้นะลบไปก่อนนะครับ ตรงนี้ตอนที่เรา index นะครับ B2 ถึง C7 ตรงนี้ก็ต้องแก้เป็น D7 นะครับ เพื่อให้มันครอบข้อมูลตรงนี้ทั้งหมดนั่นเองนะ คอลัมน์ A1 row A1 เหมือนเดิมนะครับ กด enter จากนั้น copy ไปทางขวาและลงข้างล่างนะครับ เราก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะในลักษณะที่เป็นการ transpose นะครับ สูตรที่ได้ก็ออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองนะ ก็ลองนำหลักการนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ วันนี้แมวใหญ่ลาไปก่อน สวัสดีครับ